สวัสดีครับวันนี้เราจะมาสอนการลง mod นะฮะ ลง rMod นะฮะในเซิร์ฟเวอร์ WolfDot นะครับผม โดยวิธีการใช้งานนี้มันจะไม่ยากนะฮะ เหมือนกับการลง DayZ นะ แต่สมัยนี้มือมันมีโปรแกรมสมัยใหม่นะผม มีคือ DayZ Commander ซึ่งสามารถลงเองได้เลยนะฮะ ก็เลยเด็กบางคนก็เลยไม่รู้กันว่าลง rMod ยังไงนะฮะ เริ่มแรกนะครับผมต้องไปโหลดจาก MediaFire นะฮะ rMod นะครับผม กดโหลดเลย พอโหลดเสร็จแล้วนะฮะ โอเค ผมโหลดเสร็จแล้ว พอโหลดเสร็จแล้วนะครับผม ก็เอา add rMod เนี่ยฮะ ไปใส่ไปใส่ใน Arma สอง นะครับผม หรือที่ลงเราลงตัวเกม เราลงตัวเกม Arma สอง เอาไว้นะฮะ ก็คือเอา add rMod โยนใส่เข้าไปเลยนะผม โอเค อันนี้ผมมีอยู่แล้วนะฮะ โอเค ผมก็จะกด อ่ะ เย่เลย โอเคครับผม เรียบร้อยนะฮะ คือเราเรียบร้อยแล้ว นี่นะฮะ เราจะมันจะหน้าตาเป็นเงี้ย อ่ะ โอเคครับ เดี๋ยวขอโทษทีนะ ติดขัดนิดนึงนะ เพิ่งพูดครั้งแรกแล้วผม โอเค แล้วถ้าเราได้ rmod byte key นะฮะ เอาไปใส่นี้นะครับผม ใส่ใน folder key ครับ โอเค แค่นี้ก็จะเรียบร้อยนะฮะ แค่นี้แล้วก็จะเสร็จเรียบร้อยนะครับผม ก็ไปที่ตัวเกมเลย เปิดที่ตัวเปิดตัวเกมเข้ามานะฮะ โอเค รอหน่อยครับผม อ่ะ เชี่ย เปิดสองเกมเลย เราจะเล่นอะไรเนี่ย ปิดดิ ปิด ดื้ออีก ดื้อ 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 โอเค ผมขอปิดก่อนนะอ๋อแม่งดื้อครับ เปิดแค่เกมเดียวก็พอแล้วมั้ง โอเค รอนะผม รอให้มันรันเกมนะฮะ เคลียร์ผม รอนะ ไม่ ไม่ ไม่รู้ว่าจะถ่าย ถ่ายติดหรือเปล่านะ ผมจะ เดี๋ยวเราด่วน โอเคครับผม ไม่น่าจะถ่ายติดนะ เอ่อ ปรับเป็นอย่างเงี้ยละอ่ะโอเค ปรับเป็นภาพเล็กนะฮะ นี่ซิฟวิ่งก่อนนะผม โอเคได้นะฮะ แล้วก็ไปที่ expansion นะฮะ แล้วก็หาคำว่า rMod นะครับผม ในที่นี้ผมติ๊กไปแล้วนะฮะ ก็คือเราจะเจออยู่ใน folder expansion แล้วคือเราก็ติ๊กนะฮะ ติ๊กอย่างเงี้ยนะผม ติ๊ก โอเค พอเราติ๊กมาแล้วก็ กดโอเค กดโอเคเลย แค่นี้ก็เรียบร้อยฮะ เราก็กดโอเคเพื่อมันรีฮะ restart ตัวเกมครับผม ทีนี้เราก็จะสามารถใช้ rMod ได้แล้วนะฮะ
User joined your channel.
โอเคผม สวัสดีครับผม คราวนี้ผมว่าจะเรียบร้อยนะฮะ คราวนี้ก็สามารถเล่นที่เซิร์ฟผมได้แล้ว โดยที่ เดี๋ยวรอนะ เดี๋ยวรอ โอเค มันขึ้นอย่างเงี้ย โอเค ปรับให้เป็นจอเล็กก่อนนะ เผื่อบางคน เผื่อผมไม่แน่ใจว่ามันจะมองเห็นหรือเปล่า ผมเลยปรับเป็นจอเล็กดีกว่า อาจจะถ่ายติดนะ โอเค เราก็ไปที่ multiplayer ครับ ไปที่ filter แล้วก็ search คำว่า WolfDot นะฮะ WolfDot ก็กดโอเคไป ทีนี้เราก็จะได้นะ อ่า เราก็จะเจอเซิร์ฟเวอร์นะผม เจอเซิร์ฟเวอร์ให้เข้าไปเล่นนะครับผม ก็คือ DayZ Sanctuary with rMod นะฮะ หนึ่งจุดเจ็ดจุดสาม นะ ยังไม่อัปเดตนะผม ปล่อยให้เป็นอย่างนี้ไปก่อน เดี๋ยวรอทางหน้าอัปเดตก่อนนะฮะ แล้วก็เป็น host by WolfDot นะผม ก็คือผมทำเองนะฮะ ตอนนี้ยังมีคนเล่นอยู่สี่คนนะ เป็น เป็นทีมกันเลยนะ โอเคผม ผมขอจบการถ่ายเพียงแค่นี้ดีกว่าครับ สวัสดีครับ